เครื่องแขวน PooGlin PooGlin เป็นเครื่องแขวนรูปทรงเป็นช่อชั้น นิยมใช้ประดับตามมุม และยังใช้เป็นส่วนประกอบเครื่องแขวนขนาดใหญ่เช่น ระย้า โคมหวดเป็นต้น ดอกไม้และอุปกรณ์ที่ใช้ได้แก่ แกนกล้วยใบตองกล้วยตานีดอกพุด ดอกรักขาวหรือดอกมะลิอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้ายสีเขียว ด้ายสีขาวเข็มมือเข็มร้อยมาลัย มีดและกรรไกร การประดิษฐ์PooGlin ในขั้นแรก ใช้ใบตองกล้วยตานีซ้อนกันอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั้นโดยสลับทางกัน เจียนให้เป็นแผ่นกลม แล้วเย็บตรึงให้เป็นปึก ทำรูปกลมเช่นนี้ต่างกัน สี่ถึงห้า ขนาด เพื่อเตรียมไว้สำหรับประดับด้วยดอกพุด ขั้นต่อไป เลือกดอกไม้ที่เตรียมไว้ขนาดเท่าๆกัน สอดก้านดอกไม้เข้าข้างแผ่นใบตอง เย็บสุดก้านดอกเย็บเรียงไปรอบๆแผ่นใบตอง การเย็บแบบนี้ จะเย็บสามชั้นหรือห้าชั้นก็ได้เย็บดอกไม้กับแผ่นใบตองเรียงไว้ทั้งหมด จากนั้น ร้อยมาลัยตุ้มสองตุ้ม อุบะไทยทรงเครื่องหนึ่งพวง และดอกสวมสิบหกดอก เมื่อเตรียมส่วนต่างๆพร้อมแล้ว ก็ถึงเวลาแต่งตัวนำหยวกกล้วยมาตัดออกเป็นท่อนๆยาวประมาณสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้ว นำอุบะกับตุ้มหนึ่งตุ้มมาผูกด้วยกัน แล้วนำแบบขนาดย่อมที่สุดที่เตรียมไว้มาสวม จากนั้นนำหยวกกล้วยที่ตัดไว้มาสวมตามลงไปเสร็จแล้ว สวมแบบขนาดเขื่องลงไปตามลำดับจนครบทั้งห้าชั้นแต่ละชั้นต้องมีแกนหยวกกล้วยคั่นตรงกลางและร้อยตุ้มซ้อนทับก็จะได้PooGlinที่สวยงาม